เบา แรง แรงหมุนที่ทรงพลัง พกพาง่าย ดีไซน์ดูดี กระชับ วัสดุแบบพรีเมียม ถ้างั้นก็ต้อง นี่เลย เครื่องตัดหญ้าไร้สาย VERGIN หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ ความเร็วรอบ สองหมื่น รอบต่อนาที แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ใช้งานได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ทำจากลิเธียมไอออน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ น้ำหนักเบา ทำจากวัสดุอย่างดี ปรับเพิ่มความยาวได้ สี่สิบ เซนติเมตร รวมความยาวทั้งหมดได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร มีระบบ safety ป้องกันการหมุนของใบพัด รับรองปลอดภัยแน่นอน เพียงแค่เสียบ หมุน และไข ใช้งานได้เลย ถึงแม้ว่าจะเป็นงานไม้ ตัวเครื่องก็ยังเอาอยู่ พร้อมใบโพลิเมอร์ สี่ ใบ ใบมีด หนึ่ง ใบ เลื่อยวงเดือน หนึ่ง ใบ ที่ไข หนึ่ง อัน และที่ชาร์จ หนึ่ง ชุด